รัสเซียได้ตกลงที่จะเปิดระเบียงมนุษยธรรมเพื่ออพยพทหารยูเครนที่ได้รับบาดเจ็บในโรงงานเหล็กของมาริอูโปล แต่พวกเขาไปได้เพียงสถานพยาบาลในเมืองที่รัสเซียควบคุมเท่านั้น วิดีโอที่เคียฟเผยแพร่แสดงให้เห็นว่าทหารได้มาถึงชายแดนยูเครนรัสเซียในภูมิภาคคาคีฟแล้ว และทหารบางคนบอกว่ากองทัพรัสเซียกำลังถอนกำลังออก ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ รัสเซียกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าได้ตกลงให้อพยพทหารยูเครนที่ได้รับบาดเจ็บจากบังเกอร์ด้านล่างโรงเหล็กอาซอฟสตอร์ที่ถูกปิดล้อมในมาริอูโปล กระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุในแถลงการณ์ว่าได้เปิดระเบียงมนุษยธรรมเพื่อนำตัวทหารส่งโรงพยาบาลแล้วในเมืองโนโวซอฟซึ่งรัสเซียควบคุม เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมยูเครนได้เผยแพร่วิดีโอที่แสดงให้เห็นทหารรวมตัวกันใกล้แนวเขตสีน้ำเงินและสีเหลือง ใกล้ชายแดนยูเครนรัสเซียในภูมิภาคคาคีฟ ในวิดีโอแสดงให้เห็นชายในเครื่องแบบทหาร รวมตัวกันใกล้เครื่องหมายเขตสีน้ำเงินและสีเหลือง กำลังแสดงท่ามือเฉลิมฉลอง ตามที่ชายคนหนึ่งกล่าวว่าพวกเขามาถึงชายแดนแล้ว ข่าวกรองทางทหารของอังกฤษระบุว่าการรุกรานภูมิภาคดอนบาสของรัสเซียได้สูญเสียโมเมนตัมและช้าลงอย่างมีนัยสำคัญกว่ากำหนดการ ตอนนี้รัสเซียน่าจะสูญเสีย1 ใน 3 ของกองกำลังรบภาคพื้นดินที่ให้คำมั่นไว้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ การโต้กลับของคาคีฟเป็นความสำเร็จที่ใหญ่ที่สุดของยูเครน เพราะมันยับยั้งกองทัพรัสเซียจากทางเหนือของประเทศ และพื้นที่รอบเมืองหลวงเคียฟเมื่อปลายเดือนมีนาคม ทหารยูเครนที่ยึดหมู่บ้านในการต่อสู้อันดุเดือดช่วงต้นเดือนพฤษภาคมกล่าวว่ากองทหารรัสเซียกำลังถอนกำลังข้ามพรมแดน
Была очень сильная массированная атака.
หลังจากปืนใหญ่โจมตีรัสเซียจากไปอย่างรวดเร็ว พวกเขาไม่มีเวลาไปปล้นอะไรมาก เราเห็นของที่เราคิดว่าเป็นชุดทำข่าวทีวีจากสำนักงานใหญ่และของอื่นๆ หลายตำแหน่งถูกทิ้งร้าง เสื้อนอกและหมวกหล่นไปทั่ว
แต่ทหารยังไม่พร้อมฉลองชัยชนะ
2 километра и дальше.
ทหารรัสเซียอยู่ห่างออกไปเพียง2 กิโลเมตร เราเห็นพวกเขาบินทุกวัน พวกเขาพยายามตอบโต้ทุกวัน แต่เรายืนหยัดอยู่ได้
หมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของเมืองหลวงยูเครนมีบทบาทสำคัญในช่วงต้นของสงคราม กองกำลังยูเครนเปิดเขื่อนในเดมิดีฟทำให้แม่น้ำเอ่อล้นหมู่บ้านและพื้นที่หลายพันเอเคอร์รอบๆ น้ำท่วมหนักในหมู่บ้านกลายเป็นการเปลี่ยนเกม ซึ่งขัดขวางไม่ให้รัสเซียโจมตีในเมืองหลวง ชาวบ้านบอกว่าดีที่พวกเขาถูกน้ำท่วม แทนที่จะถูกรัสเซียยึดครองหรือกลายเป็นแนวหน้า
Київ обороняється.
เคียฟได้ปกป้องตัวเอง น้ำท่วมเปลือกหอยทั้งหมดไหลมารวมที่นี่ อีกฝั่งคงจะยิงไปในทิศทางตรงข้าม และเราจะกลายเป็นแนวหน้า
2 เดือนต่อมาผู้คนในหมู่บ้านยังคงเผชิญกับผลกระทบจากน้ำท่วม โดยใช้เรือยางเดินทางไปรอบๆ และปลูกอะไรก็ตามในพื้นที่แห้งทั้งดอกไม้และผัก